มีคนเคยบอกไว้ว่า ถ้าเรา ปลูก ของกิน หรือพวก เครื่องครัว ไว้ข้างๆบ้านเนี่ยนะฮะ ก็ จะสะดวกในเวลาที่เราจะปรุงอาหารหรือ ทำอะไรที่ ไม่ต้องไป ยุ่งยากอะไรมากมาย อย่างนี้นะฮะตะไคร้กอนี้เนี่ยนะครับ ผมปลูกไว้ ได้สองปีละ เวลาหน้าแล้งนะครับมันก็ จะ เหี่ยวบ้าง แต่เวลาหน้าฝน มันก็ปรับตัวได้ เวลาอยากจะทำต้มยำ อยากจะ เอาไปทำอาหาร ก็มาตัด ไปกินนะครับ อยากให้ คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะฮะ ปลูกติดไว้ที่บ้านนะครับไม่ต้องกอใหญ่มากนะฮะ เวลาเราไปซื้อ ตะไคร้นะครับ ก็ ดูที่ว่า ต้นที่มันมีรากติดมานิดๆหรือว่าเอามาชำก่อนหรือว่าไงก็ พอมันมีรากก็เอามาปลูก จิ้มจิ้มไว้นะ ไม่ได้สนใจอะไรมากมายเลยครับแค่ จิ้มไว้กับดินแล้วรอเวลาผ่านไป ได้น้ำได้ฝนได้ อะไรหลายๆอย่างมันก็จะปรับสภาพของมันเอง ก็ดูตะไคร้กอนี้นะครับ มันก็โตของมันนะ เวลาเรา จะใช้งานเราก็มาขุดไป ทำอาหารทำอะไรได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ